ขั้นตอนการใช้กุญแจเสียบล็อกขอสับคอม้านะครับผม ให้สังเกตที่จุดเว้า พยายามทำให้จุดเว้าเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับผมวิธีไขออกนะครับผมในการให้ เสียบกุญแจเข้าไปปุ๊บจุดเว้าต้องอยู่ด้านล่างนะครับ ทีนี้แล้วก็เวลาปลดล็อกแล้วก็หมุนเข็มตามนาฬิกา ปุ๊บพอหมุนสุดแล้วปุ๊บให้หมุนจุดเว้ากลับมา ให้ตรงอยู่ด้านล่างนะครับผม ถึงจะเปิดออกนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะล็อกเนี่ยเราต้องหมุน ทวนเข็มนาฬิกา พอถึงจุดสุดบนสุดแล้วปุ๊บให้หมุนกลับมาอยู่ตรงด้านล่างนะครับ ให้จุดเว้าอยู่ด้านล่างแล้วจึงถอดกุญแจออกมาทีนี้ก็จะติดแล้ว
ผลไม้ครับผลไม้
สังเกตง่ายๆนะครับ หมุนทวนเข็ม ล็อก หมุนตามเข็มนาฬิกาคือปลดล็อกนะครับผม ทุกครั้งตัวจุดเว้าเนี่ยต้องอยู่ด้านล่างนะครับผมเพื่อจะดึงลูกกุญแจออกมาได้สบาย เสร็จเรียบร้อยครับ